พี่ๆใช้รถมาแล้วกี่ปีครับ พี่เคยมีปัญหาแบบแย่ที่สุดกับการใช้เบาะผ้าไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นเคสของลูกค้าผมเลยนะ ล่าสุดเขาเลี้ยงแมว และเขาเอาแมวขึ้นไปบนรถนะครับ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับอ่าเล็บเนี่ยไม่เท่าไหร่ แมวมันฉี่ แล้วเบาะผ้าเนี่ยมันซึมลงไปนะครับ คราวนี้เราปัญหาใหญ่เลยนะครับ ปัญหาใหญ่ที่งานงอกมากๆ มันเหม็นนะครับ และ ไม่มีปัญหาอะไรเราก็ไปล้างสินะครับ อันนี้ไอ้ขั้นตอนล้างเนี่ยแหละครับ กว่าจะถึงขั้นตอนนั้นเนี่ย พี่ก็ต้องนัดเขานะครับ นัดคิวทางร้านว่างวันไหนที่สำคัญคิวเราด้วยนะครับ ว่างหรือเปล่านะครับ ซึ่งกว่าจะนัดได้โอ้เป็นสัปดาห์นะครับ ซึ่งเราต้องทนกับความเหม็นนั้นนะอ่ะอันนี้เป็นแค่หนึ่งเคสนะครับที่มายกตัวอย่างให้พี่ดู พี่ใช้เบาะผ้าเพราะมีปัญหาอีกร้อยแปดพันเก้าไม่ว่าจะเข้ารถไปแล้วมี เออ เหมือนรถจามโดยที่ไม่รู้สาเหตุอะอะไรประมาณนี้นะครับ เอางี้พี่ผมอยากจะบอกพี่ว่าเนี่ยชุดหุ้มเบาะรถยนต์นะครับ พี่เอาไปใส่เลยนะครับ มันกันน้ำซึมเข้าไปในเบาะได้อยู่แล้วนะครับ พี่ไม่มีทางที่จะทำกาแฟหกนะครับ แล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะซึมมาที่เบาะนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่มันปกป้องเบาะรถพี่ได้นะครับ ผมจะบอกแค่ว่าเนี่ยพี่จ่ายแค่พันกว่าบาทดีกับพี่ดีกับรถพี่อ่ะพี่ชอบเบาะแบบไหนดีกว่านะครับ อยากได้สไตล์ไหนนะครับ อยากได้รูปแบบไหนนะครับ หรูสปอร์ตหรืออะไรพวกนี้นะพี่ พี่คอมเมนต์ไว้นะครับ หรือทักข้อความมาหาผม เดี๋ยวผมส่งให้ดูครับ ผมมีหลายรุ่นมาก